สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพียวชาแนลจ้า มาค่ะแม่เพียวจะมาดูเรือโบราณนะคะ เป็นเรือพายเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชม อายุเพิ่นก็สามสิบปีแล้วนะคะ เรือลำนี้นะเป็นเรือของแฟนค่ะ ของแฟนแม่เพียวเนี่ยละ แต่ก่อนเพิ่นเอาเรือตัวนี้นะออกไปหาปลาอยู่น้ำโขงค่ะ น้ำโขงตรง นครพนมค่ะ ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ เป็นเรือที่เพิ่นนี่ใส่หาปลาสมัยเพิ่นเป็นบ่าวค่ะนี่ เพิ่นว่าคอยเฮ็ดสามสิบปีแล้วแล้วว่าเรือตัวนี้เป็นไม้ตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียนล้วนๆเด้อนี่ เป็นเรือไม้ตะเคียนค่ะ เรือพาย อันนี้ค่ะ โอ้ยถ้ามีรถแก่ได้แม่เพียวสิแก่ไปเอาไว้อยู่เฮือนพุ่นละอยู่สกลพุ่นละค่ะท่านผู้ชม ถ้าแก่ไปได้นี่ นี่ค่ะ สิอนุรักษ์ไว้หนนะ นี่นะคะ หาดูได้ยากเลยเด้อนี่ นี่ค่ะ สังเกตว่าสามสิบปีไม่ได้ผุไม่ได้พังเลยนะคะ มีกับมีแต่รอยรั่วค่ะนี่ เกณฑ์ขนาดกับไม่ค่ะ ยังคือเก่าอยู่ค่ะ ถ้ามีก็มีแต่รอยรั่วค่ะท่านผู้ชมนี่รอยรั่ว นี่นะคะ อายุนานมากเรือโบราณตัวนี้นะ แล้วก็ทำจากไม้ตะเคียนล้วนๆด้วย เป็นเรือที่หากินสมัยเป็นหนุ่ม หากินอยู่ลุ่มลุ่มน้ำโขงนครพนม อยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ เราหาปลาเก่งพ่อใหญ่หันพ่อใหญ่แฟนไม่เพียวนี่ ลูกแม่น้ำโขงเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะใหญ่ขนาดค่ะท่านผู้ชมแม่เพียวก็ถามเราว่าเราแก่มาได้จังได้เราว่าแก่ใส่รถไถมาเราว่าป้าเราแก่ใส่รถไถมา แม่เพียวเราถามว่าอ้าวเจ้าคือเป็นข้ามไฟเขียวไฟแดงเอาก็ข้ามแล้วเนาะเราว่า แม่เพียวเราว่าโป้แน่นอนเรามาได้ยังไงแม่เพียวเพิ่งมาเห็นนะคะนี่เพราะว่าไม่ได้ออกนามีแต่เราออกผู้เดียวนะแม่เพียวก็ ออกมานี่แหละอ้าวก็มีเรือแบบปกติเรือเนี่ยเราเสียไปอยู่เฮือนลาวค่ะ เสียไว้ในตัวเมืองพุ่นละตัวเมืองนครนะคะตรงสะพานค่ะละตรงบ้านห้อมนะคะ บัดมาฮอดหน้าบัดเราก็แก่มาได้เซยแม่เพียวถามเจ้าแก่มาได้ไดใส่รถไถมาเหรอ โป้เจ้าคือเป็นข้ามไฟเขียวไฟแดงวะเอ้า ขี่ข้ามมารถนะฮะเหรอวะ แม่เพียวเกาหัวป้าแน่นอนของเราอีก คือแน่นอนคือคักแทะไป ดูนี่ค่ะ มันมีอีกลำหนึ่งนะคะเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งให้จากผุแห้งเลยค่ะแต่ลำนี้ให้ไม่ผุค่ะ บุผุปันใด ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ เรือหาปลาโบราณเนาะสมัย สมัยโบราณแล้วเอ้าสมัยบรรพบุรุษของเฮาหั่นแหละ ยังมีอยู่นะสมัยรุ่นนี้ยังมีอยู่นะมันก็ แปลกอยู่เด้ ยังหา ยังมียังให้เห็นอยู่ฮะยังให้ลูกหลานได้เห็นอยู่นะคะสมควรอนุรักษ์ด้วยเนาะถ้าเป็นไปได้นะเฮ็ดคัดสีงามๆทาสีคัดไม้ใหม่เห็นปะ ตั้งไว้นี่คือสิคักเนาะ ไม่ก็ไปเอาไว้ในร้านอาหารร้านอะไรแบบนี้เนาะทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้เนาะ โอ้ บ่มีคนขอซื้อบ่แม่เพียวสิขายนี่ แม่เพียวสิขายซะมีคนขอซื้อนี่บ่มีไผซื้อบ่ฮะเรือนี่ฮะเอาไว้ประดับอยู่ร้านอาหารนะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหยังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ฮะ ใครอยากซื้อมาซื้อเด้อแม่เพียวสิขายเด้อ ไม้ตะเคียนล้วนๆนะคะนี่ ใครอยากอนุรักษ์ก็มาซื้อเอาเด้อมาติดต่อกับแม่เพียวนี่ เพราะว่าไว้ก็บ่ได้เฮ็ดประโยชน์หยังค่ะเพราะว่า เล่าก็เฒ่าแล้วค่ะบ่ได้อยากให้เราเอเล่าลงน้ำลงหยังค่ะ โอ้แต่เฮ็ดเป็นของอนุรักษ์ในคักขนาดเลยเนี่ย นี่ค่ะเบิ่งนี่ ไม้หนาตึบเลยค่ะไม้ หนามาก จากเราซอยจังใดสมัยนั้น ยังงงกับเราอยู่เจ้าเฮ็ดเราเฮ็ดอย่างใดแล้ว น่าจะหนักมากค่ะเนี่ย น่าจะหนักสังเกตจาก แผ่นแป้นค่ะท่านผู้ชมแป้นนี่หนากว่าหัดแป้นปูเขาอีกค่ะ หนักขนาดเลย ใส่คนบ่แม่น โอ้ถ้ามีคนพายนี่บ่แม่น สิบคนสาวคนบ่แม่นใส่ได้บ่เรือลำนี้นะ ถ้ามีคนพายเนี่ย เบิ่งเลยค่ะ เรือโบราณเรือหาปลาโบราณ อายุสามสิบปีแล้ว นี่ค่ะนี่ ดีนะเขาบ่ลักเนาะมาไว้อยู่นาเนี่ยเนาะ ดีแต่เขาบ่ลัก ลักก็จักสิลักในใดค่ะท่านผู้ชมมันนักบ่มีปัญญาเมื่อดอก ถ้าลักก็ได้จักสิแก้สิหยังเมื่อ บ่มีปัญญาค่ะเบิ่งแล้ว มันนักโพด ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านแม่เพียวได้นะคะนี่แม่เพียวสิขายเลยประกาศขายค่ะนี่ <laughs> จักเสียไว้เฮ็ดหยังบ่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าไอ้แฟนก็บ่ได้หาปลาหาหยังแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกลำหนึ่งค่ะอีกลำหนึ่ง ดูอีกลำหนึ่งอันนี้เป็นลำน้อยนะคะนี่ลำน้อย อันนี้ก็ลำน้อยค่ะกระสังกะสีเราก็ยังปะไว้อยู่นี่อยู่ค่ะตั้งแต่เฮ็ดนาปีที่แล้ว อันนี้ก็ไม้ตะเคียนคือกันค่ะลำน้อยตัวนี้ เป็นหาปลารุ่นมินิ สังกะสีกับปะไว้ก็บ่มีคนรักอีกได้สังกะสียังอยู่สภาพเก่าอยู่ รุ่นมินิค่ะ เอาเมื่อปลูกผักบัวด้วยเนาะ นี่ตัวนี้เนี่ยตั้งโชว์หน้าบ้านได้เลยนี่ทาสีงามๆคัดไม้งามๆแล้วก็ลงสีเนี่ยปะ สามารถประดับบ้านได้ ถ้าพวกที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือดอกนี่ แบบนี้ได้ เรือโบราณ โอ้ลงออกมาหน้าก็คือหอมกินผักกระแยงเหรอ โอ้ยมดแดงไฟกัด กัดแล้วเนี่ย มดแดงไฟกัดแม่เพี้ยวแล้ว มาทิ่มไว้อยู่หน้ากับบ่มีไผบ่มีไผลักค่ะท่านผู้ชมบ่มีโจรขโมยโจรขโมยไม่สามารถเอากลับได้เพราะมันหนักเหลือเกินแต่เอารถเอ อันนั้นเริ่มมายกเอารถเคนรถอี พ่วงไปเลยเด้อมายกเอานี่บ่มีปัญญาเอาเมื่อดอกโจรก็เด้ ใหญ่โพด นี่ค่ะ